สายน้ำมันแตกครับ
ออกก็เปลี่ยนนะ
หืม
แน่นเติบแล้ว ผู้ใดขันเจ้าของขันไปเองบ่
บ่ ไปแกเลี้ยงเปาะเดียว
ยืมเงินแน่ยี่สิบบาท
เอาไหม
<laughs> เอาแม่สั่น <laughs> มันที่ออกบ่ล่ะเพี้ยน
ออกอีเดีย
ออกแล้วเนาะ
เปลี่ยนใหม่เลยจีนะ
เปลี่ยน
ธรรมดาละทำงานหนักเนาะ
เก่าแล้วรถเขาจอด ถิ่มไว้โดนหลายปี
อืม
เปลี่ยนแตกใกล้เกือบสุดสายแล้ว
โอ้ ปาดตัว อิหยังก่อนนะอันนี้อันนี้เขาเอิ้นยี่ห้อหยังก่อนนะ
เดี๋ยว
โดดซันดิ
ดูซันดูซัน
ดูดูดซัน
ดูซัน
ดูซันโอ้ดูซัน เอิ้นผิดตัวซะละ
เป็นหลังไหน
โดดซันแหละ <laughs> ดูซันมาดิ
เป็นหนุ่มเกาหลี
โอ้สายพันธุ์เกาหลี ใบมีดมันไปใส่อะใบมีดมัน
ถอดออกแล้ว
เด้ได้มานำอยูนบ่
แม่น
อืม อื้อ
แซมอะไรซิ่งคือก็ละ
อะไรสิ่งอะไรแต่งเด้
อะไรแต่ง
พอใส่ไปก่อนอย่างเดียวมันบ่
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า น้ำมันน่ะ
แม่นไหลแต่มื้อใด
เมื่อวาน
มันหลายลิตรอยู่
สองหาบ่เห็นหรอ
เด้
หัวใจหัวใจอยู่
มื้อนี้เลยฉีดแฮง
เจ้ามายืนเบิ่ง ผงจัก
แน่ ว่าอีกแล้ว ใส่สายใหม่แล้วครับ เนี่ยมันบ่คักอะ
มันชื่ออะไรนะ
บ่ต้องห่วงเลยเมียเจ้าเห็นแท้คลิปนะ แดดร้อนๆครับ ปูน
สายปูไปเลย
แซมอะไรแต่งอะ
ยับจนมนเอเลียด
นี่ครับ ตัวที่หัวครับ เมื่อที่นี่ เลยสับสายครับเอาสายของหัวแยก ไปใส่งานแทนซะก่อนครับเพราะว่าหัวแยกมันบ่ได้ใส่งานอยู่แล้วครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับบัตรที่นี่ เอา ทดสอบลองดูบัตรที่นี่ อ้าวโอเคครับเรียบร้อยครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันมาทุกคลิปนะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนี้ด้วยครับ ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนครับ